บรรยากาศสดใสมองไปทางใดก็สวยงาม เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe ออนนี้ด้วยนะคะ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง แดดบ่นี่ แดดบ่ฮ้อนลงสวน เช้านี้เอาธรรมชาติมาให้เบิ่งจ้าพด ดอกไม้ ดอกซากุระกำลังบานงามๆมันบานใกล้สิโรยแล้วมื้อนี้ฝนบ่ตกก็เลยมา พี่น้องคอยเอาหมักฮู มาเบิ่ง เหลือเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเหลือจาก <coughs> จากลม อันต้นสูงๆไปเบิดแล้วพี่น้อง ปีนี้บ่ได้กินดอกลมแห้งคักหลาย ล่นถิ่มเบิด ความดกก็มีดอก แต่สู้ลมบ่ได้ ต้นแอปเปิลเขียว มักเดือฝรั่งข่อยจักสิรอดบ่รอดพี่น้องเอ้ย ต้นแพรลูกแพรลูก อันนี้บ่ทันได้แตกไอ้กำลังสิ แตก ชื่นใจกับลูกสาวหล่า บรรยากาศสดใสมองไปทางใดก็สวยงาม ต้นไม้ดอกไม้นานาชนิดออกมาออกดอกออกใบ ลงสวนยามใดก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละ เลยอดที่จะแบ่งปัน เพื่อนพ้องน้องพี่ให้เบิ่งนำ มาแชร์ความสุขให้เบิ่งกันเนาะจ้ะ เงินกะเฮือน ต้นอันนี้ก็เบิดฤดูดอกมันแล้วก็เลยบ่มีดอก สวัสดีค่ะ ขึ้นจากสวนไปจากสวนมาแล้วเมื่อเช้านี่เนาะ ก็เลยแวะไปว่าสิไปซื้ออันปุ๋ยพี่น้อง ว่าสิไปซื้อปุ๋ยซื้อคอมพอสมาอีก แต่ แต่ไปบ่ฮอด ไปบ่ฮอดหม้องขายปุ๋ยอ่า ไปได้ ไปพ้อเสื้อผ้าไปพ้ออันนี้ อันนี้ก็ของเจ้าของเนาะ อืม ในช่วง โควิดช่วงล็อกโตนี่ งานการกันหน่อยเนาะ รายได้กันหน่อยก็เลย จ่ายแพงกว่าทำไมราคาอันนี้ก็ใส่ได้เนาะ ช่วงเขาลดราคา ถึงจะเป็นโนเนมก็โอเคใส่ได้อันนี้เนาะ ก็ตัวละ สี่สามห้าสิบยี่สิบสามสิบ อันนี้ก็ของ ที่ซื้อให้ คุณสา เนาะ กางเกงกับของเจ้าของนี่ล่ะ ได้แล้วสองตัว ชุดหนึ่งแล้วของเจ้าของเนาะ อันนี้ก็ของ <coughs> สาอีกคือเก่า ได้เสือมาให้สาสามตัว คู่มือนี้รู้สึกว่าเสื้อผ้า ผ้าสิไผเป็นแบบ ผ้าคัตตอนธรรมดาผ้าอันนั้น อันนี้มันกะนุ่งยากอันนี้ยากเนาะก็เลยซื้อแบบว่าใส่สบายสบายผ้ายืด มักใส่ผ้ายืดมักใส่อันนี้ นะ อ่า แล้วก็บ่กล้าที่จะ <coughs> เอาแพงๆดอกเพราะว่าถ้าเอาแพงมากมันก็ คือว่าถ้ามันหดมันอันนี้ <laughs> ถ้ามัน <laughs> เสื้อผ้ามันหดเนาะ ก็เสียดายเงินคือว่าล่ะ ในอี ช่วง โควิดนี่ช่วงที่ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เว้าง่ายๆเนาะพี่น้องมันก็เลยเอาแบบ แค่แบบว่าใส่ได้แค่แบบว่านี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเสื้อคลุมของเจ้าของนี่ล่ะ อ่า ตกตัวละยี่สิบ ตัวละยี่สิบเหรียญปานะปานี่แหละเนาะ บ่ได้อันนี้หลาย อันนี้ก็ให้คุณสาคือเก่าตัวละ ยี่สิบห้าคือเก่าเนาะ อืมตัวละยี่สิบยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะ ก็เลยบ่ได้อิหยังหลายแต่ปานนี้ก็ <coughs> เอารองเท้ามาไว้ใส่ทำงานสองคู่ สองคู่คู่ละยี่สิบ บ่อยากเอาสีสดใสสีอันนี้เพราะว่าทำงานอยู่ในครัวในอิหยัง อ่า อาศัยว่าพื้นมันดีพื้นมัน อันอันนี้แน่จักหน่อย เนาะ ก็เลย เอาแต่กับ บ่ได้เป็นของ มียี่ห้อยี่ห้อบ่ได้เลือกบ่ได้อิหยังดอก เพราะว่า คุมื้อนี้มันก็ รายได้ก็บ่มีก็คือจั่งเว้าไปแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าเอาแค่ บ่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตการใช้จ่ายเนาะ อาอยู่ค่ากินอิหยังมันก็ ของทุกอย่างมันก็แพงขึ้น แต่ เอาไว้ส่ำที่เรา หาได้ใช้ได้เนาะ เพื่อที่แบบว่า อืมประหยัดไว้ถ้าใช้แนวอื่นประหยัดไว้ถ้า อันนี้ ตัวอื่นนำ เนาะ ก็เลยได้มาแค่นี้ได้รองเท้ามาสองคู่ อ่าอันนี้ก็ได้ซื้อเด้อนี่ค่ะสิบอันเส้น เนาะ เสื้อเสื้อให้คุณสาก็ได้สามตัว ให้เสื้อได้เสื้อคุณ ให้สามมาสามตัวเสื้อ ของ ของเจ้าของก็ได้ ชุดกระโปรง กระโปรงมาชุดหนึ่งมักนุ่งแบบนี้เนาะกางเกงแล้วก็เสื้อแขนยาว เสื้อคลุมตัวหนึ่ง เสื้อแขนยาวตัวหนึ่งกางเกงขายาวแล้วก็กระโปรงรองเท้าตัวแค่นี้กับขาดอยู่สิบเหรียญกับสี่หอดสองร้อยเหรียญเนาะ อ่า เมื่อนี้ไปแบบถูกๆไปพอนี่ไปพอพวก คล้ายๆกับว่าเขาลดราคาเขา zero stock อีหยังประมาณนี้แหละเนาะก็เลยมันได้ของถูกมา อ่ะ ต่ำกว่าสองร้อยได้ประมาณนี้ก็คุ้มอยู่หั่นเถาะ เนาะ แล้วก็ บ่ได้ไปไสบ่บ่ได้ไปไสมาไสก็คือแบบว่าใส่แค่ทำงานใส่แค่อยู่บ้านอีหยังประมาณนี้เนาะ มันก็โอเคอยู่ นะ จะออกไปหาพบปะเพื่อนเพื่อนกับ ตอนตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยก็โอเคอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เด้อที่มาเป็นกำลังใจ มื้อนี้ก็เอาคลิปบรรยากาศ ช่วงเช้าของมื้อนี้แหละตั้งแต่ลงสวนจนถึง อ่าไปช้อปปิ้งไปนี่แหละแต่ว่าว่าสิไปซื้อปุ๋ยว่าสิไปซื้อกับเขาวบ่ฮอดก็ได้แต่พวกนี้แล้วก็เลยมาเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย